สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่างโอนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับ หม้อหุงข้าวก็จะมีส่วนประกอบ คล้ายๆกันเกือบทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหม้อเล็กหม้อใหญ่นะครับ คืออาการ หม้อตัวนี้คือไฟไม่เข้าเลยนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณสักไม่กี่อาการนะครับ ของหม้อหุงข้าวนะครับ 1คือไฟไม่เข้าเลย 2คือไฟเข้าปกติแต่ไม่ร้อนนะครับ ถ้าไฟเข้าปกติไม่ร้อน อาจจะเป็นกับตัวไส้นะครับไส้ทำความร้อนนะครับ ผมจะวัดให้ดูนะครับ เกิดว่าเรา มันมีอยู่ สองที่นะครับที่มันจะเสียนะครับ แล้วก็อื่นๆก็คือแค่สายไฟขาดนะครับ คือไส้นะครับไส้คือตรงนี้นะครับ ไฟจะเข้าตรงนี้แล้วก็ไปทำความร้อนนะครับ เนี่ยนะฮะมิเตอร์สายมันไม่ค่อยดีครับ นี่นะครับ ถ้าขึ้นมิเตอร์ขึ้นก็คือสาย ตัวไส้ความทำความร้อนไม่ขาดนะครับ คือถ้าเพื่อนๆไม่มีมิเตอร์เลยก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ ผมจะใช้ จะสอนวิธีการซ่อมแบบให้มันเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ เราไม่ต้องใช้มิเตอร์เลยก็ได้นะครับไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมีแค่ไขควงตัวเดียวก็สามารถซ่อมได้นะครับ ถ้าเราเสียบปลั๊กดูแล้วไฟไม่เข้า นะครับ เราต้องมาหาดูตัวนี้นะครับ คือหม้อหุงข้าวจะมีตัวเขาเรียกตัวนี้เรียกเทอร์โมฟิวส์นะครับ เป็นฟิวส์ที่ตัดด้วยความร้อนนะครับ เป็นฟิวส์ที่ตัดด้วยความร้อนถ้าเกิดว่า ฟิวส์ตัวนี้ตั้งอยู่ที่120องศานะครับ ทนความร้อนได้อยู่ที่120องศาถ้าเกิดว่า หม้อหุงข้าว ความร้อนเกิน120องศา ฟิวส์ตัวนี้ก็จะขาดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่มันจะขาด เป็น อาการตัวนี้น่าจะเป็นอยู่ที่ 80% ของหม้อหุงข้าวที่มันพังนะครับ ก็ว่าได้นะครับสันนิษฐานไว้ตัวนี้เลยนะครับ วิธีการเช็คนะครับ คือวิธีการซ่อมนะครับเราจะใช้ตะกั่วนะครับ ทำตามได้เลยนะครับเราจะใช้ตะกั่วแค่ประมาณนี้นะครับ คือสายไฟจากด้านนอกมาเขาก็ไหลผ่านตัวนี้เข้าวงจรนะครับถ้าเกิดว่าตัวนี้ขาดไฟก็จะไม่เข้าวงจรนะครับ พันเลยครับ พันเข้าไปอย่างนี้นะครับ วิธีการซ่อมนะครับ คือแนะนำให้ใช้แค่ตะกั่วเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตะกั่ว ถ้าเกิดว่าความร้อนเกิน อยู่ประมาณนึงมันก็จะขาดเหมือนกันนะครับ ตะกั่วนะครับ พันด้านนี้ พันด้านนี้แล้วก็มาพันเข้ากับด้านนี้ให้ไฟไหลผ่านไปนะครับ แล้วก็เช็คดูได้นะครับ ว่าไฟจะติดหรือไม่นะครับ เสียบปลั๊กดูนะครับ แต่เวลาเพื่อนๆทำก็ระวังไฟด้วยนะครับ ไฟจะดูดอันตรายนะครับ ห้ามมาจับแถวนี้นะครับ เสียบปลั๊กถ้าไฟติดแสดงว่าตัวนี้ขาดนะครับ เกิดว่า มันจะมีอยู่ อีกตรงหนึ่งนะครับ คือหม้อหุงข้าวที่มัน ทำวงจรคล้ายๆกับว่าต่อตรงนี้ต่อตรงเข้าไป แล้วก็จะเอาตัวนี้มากันที่ขั้ว ไส้ทำความร้อนนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ขาดไฟก็ติดปกตินะครับ แต่ ไม่ร้อนนะครับ ก็เกิดจากตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ หม้อหุงข้าวเครื่องหนึ่งก็จะมีตัวนี้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็จะทำการ ตัวป้องกันการไฟไหม้บ้านอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ความร้อนเกินก็แล้วกันนะครับ ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กครับ ถ้าไฟติดแสดงว่าโอเคครับ แสดงว่าตัวนี้เสียจริงๆครับ นี่นะครับ ไฟติดนะครับ นี่นะครับ ไฟติดนะครับ แสดงว่าตัวนี้เสียนะครับ ถอดปลั๊กออกแล้วนะฮะ เราต้องถอดปลั๊กนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกให้ดูนะครับ ว่า เราจะเสียบปลั๊กอีกทีหนึ่งนะครับ 80% ของอากาศที่เสียของหม้อหุงข้าวกับและ กาต้มน้ำร้อนนะครับ ก็มีตัวนี้เหมือนกันครับ นี่นะฮะเสียบปลั๊กแล้วนะฮะ ถ้าจับนี้ช็อตทันทีนะครับ ไม่ติดนะฮะ ต้องถอดปลั๊กนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปนะครับ ถ้าไม่มีหัวแรงก็ใช้แบบนี้เลยครับ ง่ายดีครับ รับรองว่าไฟไม่ไหม้บ้านหรอกครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าความร้อนสูงๆในนี้สูงๆนะครับ จนกระทั่ง ตัวนี้เดือดนะครับ ตัวนี้รับรองว่าตะกั่วนี่ละลายหมดนะครับ แถวนี้สายไฟตะกั่วตัวนี้ก็จะละลายละลายก็ขาดไป ก็จะตัดวงจรนะครับ แค่นั้นนะครับ ก็ใส่ตัวฉนวนหุ้มคืนเข้าไปนะครับกันไฟช็อตนะครับ นี่นะครับ ก็แค่นี้จบนะครับ การซ่อมนะครับ ก็ประกอบกับคืนก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ